เจอ หนูใช้ชีวิตอะเจ้าค่ะ ก็คือหนูรู้สึกว่าตอนที่กระทบเนี่ย เราก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่เหมือนภาวะจิตหนูอะมันเหมือนเหมือนลูกโป่ง เหมือนโยโย่ลูกลูกเล่นโยโย่ที่มันเด้งออกแล้วก็เด้งคืนอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ถามว่าช่วงที่มันเด้งออกเด้งคืนเนี่ย มันคือออกไปแล้วรู้ว่าทุกข์ แล้วก็เด้งคืนเข้ามาด้วยคำสอนพุทธเจ้าทั้งหลายที่เราลงใจแล้วก็ตัดเข้ามาเลยอย่างเงี้ย ทีนี้พอมันเป็นความรู้สึกนี้หนูก็ มันก็คือขึ้นมาใจหน่อยๆว่า เอ๊ะ เหมือนเราจะปรึกษาครูบาอาจารย์หรือเรา มันเป็นทุกข์ของเราไหมอะไรเงี้ย แต่เผอิญว่า มันประมาณสองอาทิตย์กว่าที่ไม่ได้มีเทศธรรมของหลวงพ่อเลย หรือว่าไม่ได้มีอะไรที่เราเดินจิตเลยช่วงนั้นใช่ไหมคะ ก็อยู่กับปัจจุบันของเราไป แต่แต่ภาวะมันเป็นอย่างนั้น พอมาเห็นที่ธรรมที่หลวงพ่อส่งมา เป็น wording ที่หลวงพ่อพิมพ์มา หรือพิมพ์มาให้เนี่ย มันก็ลงใจว่า เออ มันก็ มันก็ไม่มีอะไรนี่ เราจะไปจับมันทำไมว่า จะเด้งขึ้นเด้งออกอะไรอะไรเงี้ย เพียงแค่เรา เรา
ตอนนี้ขอขัดตรงนี้
เจ้าค่ะ
ไอ้ที่เด้งเข้าเด้งออกเนี่ยคือดวงจิตมันยังเด้งอยู่
ใช่เจ้าค่ะ
เออแต่จิตยังไม่ได้วาง
ใช่เจ้าค่ะ
เออแต่ถ้าเราจิตวางซะก่อนมันจะไม่มีอาการนี้ จิตจะวางได้ไงก็ตอนที่เราเห็น เอ่อ วางไปเรื่อยวางไปเรื่อย วางไปจนกระทั่งถึง เสียงสิงสาราสัตว์ที่รอบตัวเรา ที่กำลังทุกข์ขอความช่วยเหลืออยู่พระพุทธเจ้าบอก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกรรม เราก็ปล่อยเราก็จะเหลือจิตจนทั้งเหลือจิตกับความวูบวาบเข้าใจนะ จิตกับความวูบวาบเรากระชับจิตด้วยกำลังสมาธิ สังขารูอุเบกขาญาณ ทำหรือยังตรงนี้
เคยทำแต่ว่าไม่ได้ทำในตอนที่เป็น
ไม่ใช่เคยทำเอาแค่เคยทำก็ได้แล้ว
เจ้าค่ะ
เคยทำแล้วก็เห็นจิตมันเป็นจิต จิตไอ้วูบวาบมันหายไปเหลือจิตหนึ่ง พอเหลือจิตหนึ่งจิตหนึ่งอยู่ไม่ได้มันก็แตกสลายไป เห็นแล้วตรงนี้
เจ้าค่ะ
เห็นแล้วก็จะเห็นส่วนหนึ่งมันวิ่งขึ้นไปข้างบน ก็ไปรวมกับอวิชชาเป็น วิชา ส่วนหนึ่งไปรวมกับง่วนดิน ก็เป็นธรรมธาตุ เห็นไหมเราจะเห็นความว่างเปล่า ไอ้ความว่างตรงนี้คือ ไม่มีจิตแล้วเห็นไหม เราจะเข้าสู่ความว่างตรงนี้
ความว่าง
นะ เข้าใจนะ
เข้าใจ
ได้เห็นแล้วเพียงได้เห็นใช่ไหมตรงนี้ ได้เห็นความว่างนี้แล้ว ก็ว่างแล้วแต่ด้วยความคุ้นชินเราก็จะไปกวานหาจิต เอาให้จิตอยู่ตรงไหน อย่างเงี้ยก็เลยต้องมาคุยกันนอกรอบว่า จิตมันไม่มี มีแต่ว่าความไม่รู้มาจับง่วนดินแล้วเราเลยเรียกว่าจิต และเมื่อจิตเนี่ยมันแยกกลับคืนไปสู่ง่วนดินกับความไม่รู้ ก็มันก็ธรรมดาตรงนี้ จิตก็เลยไม่มีมันไม่มีอยู่แล้ว เข้าใจนะ
ใช่ค่ะ
อืม เมื่อเข้าใจแล้ว ตอนนี้เนี่ย ชมพู่มาเจอปัญหาที่ไปกระทบเนี่ย กระทบรูปเสียงกลิ่นรสนั่นแหละ แล้วก็เด้งเข้าเด้งออก
เจ้าค่ะ
รู้ไหมมันเด้งด้วยอะไร ก็เราก็จะงง ก็คือสภาพตรงเนี้ย มันยังมีแฝงอยู่ในสัญญา
ใช่
กับสังขาร
ใช่
ไม่รู้ตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าแฝงอยู่ในสัญญา นะ มันแฝงในสัญญา ถ้าเรามองว่าทุกอย่างว่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป แล้วก็ว่าง เราจะเห็นว่าจิตเราที่ว่างอยู่ มันจะเข้าใจเลยว่า ว่างแรกเนี่ย มันจะสตาร์ทที่ใจ มันต้องว่างก่อน แต่พวกเราเวลามองเห็นอะไรเราก็มองอนิจจังทุกขังอนัตตา พออนิจจังทุกขังอนัตตา มันไม่สตาร์ทที่ใจ มันสตาร์ทที่สัญญา
มันก็ไปเกาะกันอยู่ตรงนั้น
มันไปที่สัญญาเริ่มต้นเนี่ยอนิจจังจำได้ <laughs> ทุกขังอนัตตาเป็นสังขาร ก็สัญญากับสังขาร มันก็เลยไม่ลงตัว พอเข้าใจยัง
ใจค่ะ
นะ แต่ที่ถ้าสตาร์ทที่ว่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป แล้วก็ว่าง ไอ้ว่างสองว่างหัวท้ายเนี่ยมันจุงมาอยู่ที่ใจ เข้าใจนะ ไอ้ตรงสังขารกับสัญญา มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันก็ดับของมันไป
อืม
แต่จิตมันเห็นแล้วมันเข้าใจ เข้าใจนะเพราะมันตั้งต้นที่จิต
ใจ
จากว่างเนี่ยมันตั้งต้นที่จิต แต่ถ้าเราไม่ตั้งต้นจากว่างเราไปตั้งต้นอนิจจัง มันกลายเป็นตั้งต้นที่สัญญา เข้าใจอย่างเทคนิคแค่นี้แหละ
แค่นี้ใช่ค่ะ
มันเลยเด้งไปเด้งมา เราตั้งจนที่จิตปั๊บเนี่ย มันว่างให้เลย เอาลองลองลองพี่ลองเข้าไปใหม่สิ ดูที่มันเด้งไหม
มันก็ไม่สา
ตั้งต้นว่างก่อน
มันก็ไม่สาระอะไรกับมัน
ว่าง เออ
เพราะมันสบายอยู่ตรงเนี้ย
เออ เออ มันก็เลยว่าง นี่ก็ต้องทำดิทั้งรูป ทั้งเสียง ทั้งกลิ่น ทั้งรส
นั่นเหรอเจ้าค่ะ
เข้าใจเลยนะ
พอ พอพอได้เทศที่ที่ได้ฟังเรื่องว่างเนี่ยกับมันมันบทความที่หลวงพ่อเขียนมาไอตอนที่เห็นบทความอะมันวางใจอะมันเป็นมรรคแล้วจิตมันก็เดินแต่พอได้ฟังธรรมที่ว่าว่างเนี่ยถึงตอนตอนนั้นที่ความเข้าใจที่ยังไม่ได้เข้าใจตรงนี้ว่าเอ๊ะหรือว่าเรามันนึกถึงภาพคลื่นกระทบฝั่งแต่หนูก็ได้คำตอบตัวเองแล้วว่าคลื่นกระทบฝั่งมันก็ยังมีมีนี่อยู่
เออ
มันยังมีขอบใจอยู่
เออขอบเดี๋ยว
หนูรู้ว่ามันยังมีอยู่แต่ว่าก็อย่างที่ว่า
เจ้าอ๋อมาฟังก่อน อย่าเพิ่งไปยุ่งเรื่องนู้น เราไม่อยากจะเทศหลายครั้ง
อย่าง
เหนื่อยนะ
ก็อย่างที่ว่าคือเหมือนเรารู้ว่ามันมันยังไม่หมดแต่เรา เราก็ไม่ถามหาว่า ธรรมนั้นคืออะไรอะไรเงี้ยก็อย่างที่พ่อหลวงพ่อว่ามันก็คือ นิดๆหน่อยๆที่ มันต้องจูงกันเข้าให้รู้ว่าเออมันเป็นอย่างนี้บางทีอธิบายมันก็ไม่เข้าใจแต่แต่ถามว่าฟังมันก็เข้าใจแบบฟังที่เป็นสัญญาที่เข้าใจว่าฟัง แต่จังหวะที่ว่าเดินเดินเข้าไปว่ากำลังของความว่างนั้นน่ะมันจะเยอะกว่าที่เรา ที่เราฟังมาเจ้าค่ะ
คือมันยังวางไม่ถูกที่
เจ้าค่ะ
แล้วถ้าว่างปั๊บว่างมันต้องเกิดขึ้นที่ใจแล้วใจมันว่าง พอว่างเกิดขึ้นที่ใจปั๊บใจเริ่มจากว่าง แล้วเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปแล้วก็ว่าง ว่างนี้มันก็จูงมาที่ใจอีก มันเลยเห็น อนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ข้างนอก ไม่ได้อยู่ที่ใจมันอยู่ข้างนอก
ไม่ได้ใจ ใจไม่ออกไป
ใช่ไหม
ใช่
เออก็อยู่ข้างนอกมันเลยไม่เด้งแล้ว
มันเกิดการตรงนี้ ไม่ได้แล้ว
เออ
ใช่
นี้ไอ้ตัวอนิจจังก็ ทุกขังอนัตตามันก็คือสัญญากับสังขาร เพราะไม่งั้นเราก็พูดอะไรก็เอออนิจจังทุกขังอนัตตาแต่เสร็จแล้วเอ้ยทำไมวางไม่ได้ เพราะเราไปพูดแต่ข้างนอกไม่ได้พูดเรื่องที่ใจเลยที่ใจมันว่าง แต่ข้างนอกมันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็ตามตามเหตุของมันนะ ตามที่เราเรียนรู้ตามความเป็นจริงของธรรมชาติ ก็ธรรมชาติเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เราไม่ได้ไปโต้แย้งไปขัดแต่ใจมันว่าง เราเข้าใจไหมเนี่ย
ค่ะ
แล้วไม่เข้าใจแล้วตอนนี้เราก็ ทุกเรื่องละรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมันก็ว่างหมด น้องทันนะ เข้าใจไหม รูปเสียงกลิ่นรสมันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมดอะมันก็แต่หัวท้ายมันเริ่มจากว่าง
ว่างที่สบายสบายสบายใจที่ที่ใจมันเรียนรู้แล้วว่าเนี่ยคือที่สบายกว่า
เออ เออ
คือก่อนหน้านั้นที่ออกไปเจ้าค่ะมันกลับเข้าได้รู้ว่าที่สบายอยู่ตรงนี้แต่มันยังออกเพราะว่าอย่างที่หลวงพ่อว่ามัน
เออ มันยังไม่
ไปเก็บสัญญาอย่างเงี้ย
เออ
คือหนูให้คนเขาเช่าบ้านเช่าคอนโดเขาทำรกแบบรกเลย
เออ เออ
ภาษาเจอแรกไม่โมโหไม่อะไรเลยแต่ว่าสัญญาสังขารขึ้นมาว่าอ้าวแล้วห้องเราจะต่อเช่าต่อได้ไหม เนี่ยมาออกไปใจมันออกไปกับเนี่ย พอหลวงพ่อบอกว่ามันเป็นสัญญาสังขารเออ อย่างขนาดขับรถมาเนี่ยมาหาหลวงพ่อมาฟังธรรมมาคุยธรรม จิตก็ออกไปคิดขับรถอยู่ก็คิดไป จะมีใครมาไหมพี่น้องพี่ยังมาหรือเปล่าเราจะได้ฟังธรรมคนเดียวก็จะได้ฟังไหมเพราะว่าพระสงฆ์จะไม่ได้ฟังธรรมตัดเอาด้วย ความศรัทธาพุทธเจ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็ยังออกไปอยู่อย่างเงี้ยหลวงพ่อ
อืม
หนูก็เลยเออแต่มันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรมันกิเลสบางอย่างมันก็ไม่ได้รุนแรงบางอันก็รุนแรงอย่างเงี้ยหนูก็เลยยังอยู่ว่า
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ที่พระพระพุทธเจ้าสอนให้อยู่กับปัจจุบัน
ทำไมมัน
เราจะมาฟังธรรมจะได้ฟังไม่ฟังได้ฟังไม่รู้อยู่กับปัจจุบันก่อน
เออ
เห็นไหมอย่างเงี้ยเออ
อืม
ถ้าทุกอย่างมาลงตัวก็ได้ฟัง
เจ้าค่ะ คือมันเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแต่มันเป็นเชื้อ
เพราะทุกอย่างมันเป็น อนิจจังทุกขังอนัตตา แม้กระทั่งหลวงพ่อจะแสดงก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
เนี่ย
หลวงพ่อเดินมาเมื่อยเหนื่อยหมดแรงพูดไม่ออกก็ได้
อันนี้จัง
เห็นไหมล่ะ นะต้องทำใจตัวเองให้ว่างไง
เจ้าค่ะ
ว่าง อนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็ว่างเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้
อืม นั่นน่ะ คือภาคปฏิบัติเจ้าค่ะภาคปฏิบัติจริงๆ
นะภาพไปแบบนี้ นะเข้าใจนะเลี้ยงเข้าใจไหมซักซะเลยวงเล็กๆอย่างเงี้ย
เข้าใจค่ะเพราะว่าอย่างเมื่อวาน แม่เขาส่งรูป ดอกคูณมา ทีเนี้ยมันก็เลยได้เห็นว่า เราการแทนค่าของของสมมุติค่ะหลวงพ่อเพราะว่าดอกคูณเนี่ยป๊าเป็นคนปลูก พอส่งมาปุ๊บโอ้ สมมุติมันแทนค่ากันแบบนี้ไงพอเห็นดอกคูณปุ๊บไป
คิดถึง
ลิงก์ใช่ค่ะก็เลยพอเห็นอย่างนี้เสร็จอ๋อเวลาเราออกไปเนี่ย
อ่าตอนนี้ตรงนี้เอาเงื่อนตรงนี้มาเลย ก็ป้าเป็นคนปลูกเป็นแทนค่าก็คือสัญญาเกิดแล้วเห็นไหม
ใช่ค่ะ
แต่เริ่มต้นใจเราว่าง
ใช่ค่ะ
อ่าใจเราว่างลื่นไม่มีอะไรว่างๆแต่พอเห็นดอกคูณปั๊บสัญญาเกิด นะแต่มันเป็นอนิจจัง พอป้าก็ตายไปแล้ว
ตายไปแล้วใช่ค่ะ
อนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็ว่าง
ค่ะ
แล้วกลับมามันก็จะเห็นตามความเป็นจริง
ค่ะ
เห็นไหม
ดอกคูณก็ไม่แทนค่าใคร
เออใช่
ค่ะ
ดอกคูณก็ไม่แทนค่าใคร
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เนี่ยทุกอย่างวางอย่างนี้หมดเลย
อืม
นั้นแต่มีข้อแม้ว่าต้องเห็น จิตว่างก่อน
ค่ะ
ต้องเห็นตรงนั้น เห็นตรงเนี้ย จะเห็นแบบจิตแตกฟ้างไปเลยก็ได้ ก็คือจิตไม่มี
อ่า
ให้เห็นจิตออกมาเป็นจิตไม่มี หรือว่าจิตแยกออกไปเป็นไปขึ้นไปสู่
อืม
ความไม่รู้กับง่วนดินก็ได้ แต่ไม่ต้องรู้ละเอียดตรงนั้นหรอกรู้ว่าจิตเดิมไม่มีเอาแค่นั้นพอ เพราะไม่ต้องเอาไปสอนใคร
อืม คือเหมือนให้เดินไปถึงถึงจุดจิตที่ถึงถึงจุดที่จิตมันสลายไปแล้วอะมันถึงจะกลับมาใช้อันนี้ได้ถูกไหมครับเพราะว่ามันได้สัมผัสแล้วว่าจิตมันไม่มี
หืม เดี๋ยวน้องพูดให้ดัง
อ๋อมันถึงเดินไปถึงจุดที่ <coughs> จิตมันไม่มีแล้วอะฮะแล้วมันถึงจะกลับมาใช้ไอ้สมการที่หลวงพ่อ
เออ ใช่ต้องกลับไปใช้สมการนี้เพราะพอจิตไม่มีแล้ว
อืม
หลวงตาบอก ตรงเนี้ยมันยังมี มี มี อะไร ยังมี
มีของที่จะต้องให้เคลียร์
มีเอ่อมีมีต้องต้องต้องเคลียร์
ใช่ใช่มันเป็นของที่หนูต้องเคลียร์เพราะมันเป็นสิ่งที่
เอ่อ ผีดิบพวกนี้คือผีดิบ
อืม
เพราะเป็นเรื่องที่
สัญญากับสังขารนี่ท่านเรียกว่าผีดิบ
ใช่ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องลึก
อืม
ต้องลงมาเคลียร์อีก
ๆที่เราไม่ปล่อย
ไม่พอพอพอเห็นการแทนค่ามันเห็นแบบ
อืม
ไปหมดเลยอย่างเงี้ย
เออตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันก็ ที่จริงมันไม่มีอะไรถ้าเราตั้งต้นผิดไม่ตั้งต้นที่จิตที่ว่าง มันจะเด้งไปเด้งมาแบบชมพู่หมดเลยแล้วมันก็จะไม่ลงแล้วมันก็จะงงงๆแล้วมันก็เฮ้ยที่ทำมาผิดหมดหรือเปล่าอะไรไปกันใหญ่
ใช่งงงลอยลอยงงง
อ๋อหลวงพ่อถึงจูงไปให้เห็นจิตที่มันว่างก่อน
เออต้องเพราะก็จิตก็เราเห็นจิตว่างมาแล้วจิตมันไม่มีอยู่แล้ว
เออ อ่ะ
แล้วตรงนี้มันก็เลยต้องไม่มีมันต้องว่างไง
ๆอืม
แล้วเริ่มต้นจากว่าง ก็ทุกอย่างเนี่ยอย่างคนที่เขาส่งอารมณ์เนี่ยอย่างโยมเก๋เนี่ย นึกขึ้นได้ว่า แกปลูกลงเรื่อยอ่ะสมกับพ่อแก ก็เริ่มต้นกับที่ว่างๆเริ่มต้นตั้งสร้างโรงเรื่อยเกิดขึ้น
อืม
ตั้งอยู่เดี๋ยวนี้พ่อก็ตายไปแล้วพายุมาเมื่อสองสามวันนี้ลาบ
เออ
ทลายไปเลยอ้าว
กลับไปว่า
เออ
ดับไปแล้วก็เลยว่าง
เออ เหมือนเดิม
แล้วแกพูดว่างว่างเนี่ยแต่แกเห็นจุดจิตที่สลายไปแล้ว แกพูดว่างว่างนี่มันก็มาจับที่ใจแก แกเลยเข้าใจหมด
เออ
เอาอ๋อ มีอะไรเข้าใจไหมเนี่ยที่พูดกันตรงนี้เพราะฉะนั้นต้องจับให้ดีจับเพราะว่าไอ้อย่างไอ้ที่ข้อบทความที่ส่งให้ของอาจารย์ไพศาลวิสาโล นะอันนั้น ท่านก็เข้าถึงและท่านก็เข้าโดยวิธีนี้แหละ แต่วิธีที่เราเข้ากันเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนของครูบาอาจารย์หลายคน ท่านเข้าด้วยอะไรพิจารณายังไงเราก็ไม่รู้อย่างแม้กระทั่ง วันนี้เห็นอาจารย์ยุพินส่งเข้ามา ของท่าน อยู่ที่สกลนครชื่ออะไร เป็นเพื่อนกับหลวงตาเป็นพระ
อืม
อืม
สหายแล้วก็ตายแต่หนุ่มๆเลย
อ๋อเหรอครับ
ชื่ออะไรนะ
ทองจันทร์อะไร
เนี่ยท่านก็เดินเรื่องใช้จิตอย่างเดียวไม่ได้พิจารณาออกมาข้างนอก แล้วเราก็เลยมันมันไม่เหมือนกับเราขี้เกียจไปเสียเวลาแล้วท่านก็ของท่านแล้ว แต่ของเราก็ยังเป็นอย่างเงี้ย นั้นเราก็ทำตรงนี้เริ่มต้นที่จิตที่มันว่างเพราะจิตไม่มี ไม่มีมันก็ว่างมันก็เหมือนกับธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็สู่ความว่างเปล่าทั้งนั้น นะตกลงเอาข้อบทความของอาจารย์ไพศาลวิสาโลมาเป็นหลักดูเอา เพราะมันจะลงตรงกับพวกเรา เริ่มต้นจากว่างก่อน แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นถ้าใครไม่ไม่ได้เข้าถึงความว่างก็ยังเข้าไม่ถึง ความว่างก็คือความไม่มีจิตนั่นเอง ก็คือต้องเดินไปหาไม่มีจิต หลักอยู่แค่นี้เอง พอไม่มีจิต เราเข้าใจแล้วจิตมันไม่มี จิตเดิมมันไม่มี มันว่าง เพราะมันว่างปั๊บ ก็ลงสู่อนิจจัง จิตสัญญาต่างๆ เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หรือว่าสังขาร เพราะสิ่งที่เรารู้แล้วคือรูปเสียงกลิ่นรส ในจักรวาลนี้ที่เรารู้ รู้รูปไปนั่นเราไปใช้นี่โทรศัพท์มือถือใช้อะไร ก็รู้ได้สัญญากับสังขารทั้งนั้น รู้ได้สัญญาสังขาร เมื่อ เมื่อ เมื่อสัญญาสังขารเราเข้าไปสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาก็เลยว่าง ว่างกลับมาหาที่จิต อ้าวใครจะซักอะไร นะหลักก็คือ มรรคนั่น อินทรีย์ห้าพละห้าเข้าใจ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันขณะพิจารณา อย่าฉลับเด็ดขาดต้องอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับมรรคที่แน่น องค์ความรู้เริ่มต้นก็คือจิตเดิมไม่มี เห็นแล้วเข้าใจแล้วด้วย ด้วยตาด้วยใจ งั้นเมื่อจิตเดิมไม่มี มันก็เข้าสู่ใจเลยด้วยใจ ไม่ต้องการคำอธิบาย ใจมันเห็นมันเข้าใจ เมื่อเข้าใจมันก็เลยว่าง เมื่อใจมันว่างแล้ว แต่ใจมันก็จะวิ่งออกไป เป็นลูกบอลอย่างที่ ชมพู่เป็น เฮ้ย ก็ว่างแล้ว พอออกไปตุ้ม ไอ้ใจก็จะเถียงว่างนี่ว่า ก็มันยังเป็น ก็เป็นก้อน ลูกบอลอยู่ เงี้ย ก็ยังเด้งอยู่ เอาว่าเด้งอยู่ ก็ว่างเนี่ย ก็กลับมาเอาว่าง ยังเด้งอยู่
ใช่อย่างนี้
<laughs>
สองสามสองอาทิตย์
เออ
ก็
เพราะ
งง
เราไม่เริ่มจากว่าง เราไม่เริ่มจากลูกบอล เท่านั้นเอง
จุดเล็กจุดน้อยที่ มันยืนงงๆอยู่ ก็เหมือนถ้าเราไม่มีคนมา หรือครูอาจารย์
ดังนิดนึง
มันยังงงๆตอนที่เหมือนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนี่มัน มันเหมือนเราอยู่กับตัวเราทุกวันเนี่ยหลวงพ่อทุกวันเนี้ย มันมีทั้งมันก็อย่างที่หนูเทียบว่ามันเป็นลูกบอลอะ แต่มันไม่ทุกข์เท่าที่เรารู้ว่าเวลของความทุกข์อีกฉากหนึ่งอะ เราเรียนรู้แล้วว่าเราไม่ออกไปแต่ว่ามันก็ยังไม่สบายอย่างที่หนูเล่าว่ามัน หนูก็งงก็เลยว่าไม่รู้ไปทางไหนก็ <laughs> ก็ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วก็เลย ดีที่ยังมีครูบาอาจารย์ยังไว้สอนพระพุทธเจ้ามีทิ้งไว้ให้ ก็สาธุค่ะ ดูก็พอพอหลวงพ่อตั้งเขาให้ว่ามันว่าง มันก็ เออใช่เรา ก็มันเป็นอย่างนั้นมา คือย้ายที่เลยหลวงพ่อคือมันย้ายที่ พอมันย้ายที่แล้วปุ๊บ ความเสถียรหนูจะใช้คำว่าความเสถียรความมั่นคงกำลังในจิตอ่ะมันเยอะขึ้นกว่าเดิม ความรู้สึกหนูนะ แต่ว่าตอนเนี้ยไม่ว่าอะไรที่ผัสสะหรือเห็นเป็นความคิดอ่ะ มันไม่ยืดออกเป็นแบบโยโย่อ่ะ มันแบบกระชับ
อืม
แต่หนูก็ไม่ได้เรียนบอกว่าหนูจะปรึ๊บไปเลย ทุกๆอันนะหลวงพ่อเพราะว่าซากที่มันออกมามันคือสัญญาสังขารในตัวเด็ดๆของเราที่เราไม่ปล่อย
ใช่
ในในชีวิตความเกิดมาในชีวิตเราเนี่ย
ตัวสำคัญ
แต่ ใช่เจ้าค่ะคืออย่างเรื่อง
อืม
เงินทองเรื่องที่อยู่อาศัยของของเราอย่างเงี้ยเมื่อวานอะยังแหวนที่เราซื้อเราใส่มาแล้วเราไปลืมไหนไม่รู้ แล้วเราคิดว่าเอ๊ะ ต้องหายแน่เลยคือจิตมันพาไปคิดว่าหายว่าเราไปลืมในล้างรถคนเอารถเอาไปแน่เลย ร้อนเลยร้อนแบบเหมือนตกนรกหลวงพ่อต้องใช้คำนั้น ทั้งๆที่ ยังไม่ได้พิสูจน์ทราบเลยปัจจุบันเนี่ย ขับไปดูที่บ้านหรือยังไปเช็คอะไรหรือยังในขณะที่เรานั่งรถไปอีกที่นึงเงี้ย เราทุกข์เราก็พูดออกมากับ น้องบอกน้องน้องเขาก็ ไล่สติแล้วก็บอก หายหรือยังไม่หายหรอกเมื่อเช้าก็เห็นอยู่ แต่เขาไม่ได้พูดคำว่าเออเป็นกรรมอะไรของเขาเขาก็พูดตามปัจจุบันธรรม ซึ่งเราก็ได้สติจากตรงนั้นมาวางแล้วก็ตัดไปว่า กรรมเวรอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยแต่หนูรู้ภาพนั้นขึ้นมาว่าถ้าตอนที่หนูตายแล้วเขาไปติดกันกับสิ่งของหรืออะไรภาพความคิดมันขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาไปกันอย่างนี้
ใช่
ที่มันอยู่ในจิตอันนี้คือมันไม่ได้อยู่ในบนของหนูนะมันอยู่แบบลึกๆข้างในหนูเพราะว่า
ของที่รักมากของที่ยึดมากนั่นแหละ
ตัวคนใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ มันเป็นอะไรที่เล็กน้อยสำหรับบางคนหรืออะไรแต่สำหรับเราอะมันเหมือนล้วงเข้ามาจากข้างในอะหลวงพ่อดึงออกมาเลยแหวนหนึ่งวงเงี้ย
เออเออ
กับอีกอันนึงก็คือคอนโดที่อยู่อาศัยที่เราให้เขาเช่าเงี้ย มันแบบ มันค้างอยู่ในใจหนู มันดึงออกมาเลยว่าแล้วก็เขาก็ทำให้เห็นเลย หนูก็บอกเออ โลกนี้มันคือครูที่ดีมันคือกิเลสหนูอนุโมทนาจากบทความนั้นไปแล้วปล่อย ปล่อยสิ่งที่เรายึดไปอะไรเงี้ยว่าเขาคือครูของเราไม่ว่าอะไร เกิดขึ้นต้องอยู่ดับไปที่เราพิจารณาสัญญาสังขารเนี่ย มัน มันกลับไปอยู่กับศรัทธาพระเจ้าได้เลยโดยที่เราไม่ต้องแบบ ไป รายละเอียดปลีกย่อยอ่ะทั้งๆแค่เราเปลี่ยนจุดที่เรามาอยู่ ว่าเออเราเริ่มจากว่างที่เรา แล้วกำลังว่างที่เราทำมามันเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งนะหลวงพ่อว่า มันมาได้ด้วยความแบบไม่สงสัยแล้วมันแบบแน่นหนามากกับความเสถียรนั้นอะไรเงี้ย
เออมันเสถียร
หนูก็โมทนากับสิ่งที่เราทำมาอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อืม
เราก็เลยรู้ว่า ไม่ผิดที่แบบ ที่พระพุทธเจ้าสอนแล้วเราเดินตามนี่คือแบบยิ่งแบบชัดเจนขึ้นไปอีกเรื่อยๆศรัทธาก็ก็มาเองอะไรเงี้ย ว่าเออมันเป็นอย่างนี้
อ่าตอนนี้เรามาแทนค่าดูนะ เออ สมมติว่าแหวนหาย สัญ เห็นไหมมันเริ่มจากสัญญาที่เรายึดไว้ ถ้าเราไปเริ่มต้นว่า ก็เริ่มต้นน่ะเราไม่มีแหวนนะ
อืม
มันก็ว่างแล้ว เห็นไหมสัญญาจะจูงไปให้เราเสียดายก็จะไม่มี ก็เริ่มต้นเราไม่มีอ่ะ ก็ตอนนี้สุดท้ายมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันก็ลงสู่ความว่างอีก ก็ไม่มีไง ก็เท่าเดิม
ถึง
ไม่จะเอาอะไร
ถึงขั้นนึกว่าอ๋อตอนที่เขาเผาเราไปนี่แหวนมันยังอยู่ตรงนี้ คือแบบ จนหนูพอพอมันลงแต่กว่าจะลงมันมันยาวหลวงพ่อมันยาว
อืม
หนูตัวอยู่เอาเลทที่เดินเที่ยวอยู่นะเย็นเย็นลมดีๆเลยแต่ใจนี่คือแทบจะแบบเหมือนอยู่กลางแดด พอว่าพอมันยวบได้ว่าถึงพวกถึงเรื่องของแบบนะไอ้พวกความตายหรือวางเวรวางกรรมตามอะไรที่มันหลักคำสอนที่เราได้มา พอใจมันมันหายอ่ะมันหายจากการยึดอ่ะหลวงพ่อเออแค่นี้เองเนาะที่เขาบอกกันว่าจิตสุดท้ายตอนไปนี่มันไปกันอย่างนี้นี่ก็ไปกับแหวนเลยนะนั่งอยู่คนเดียวนะคุยกับคนตัวคนเดียวอยู่ในเนี้ย แต่ก็อย่างว่าอย่างที่หลวงพ่อยกตัวอย่างให้ว่าเพียงแค่วินาทีนั้นถ้าเราเอาจิตไปวางที่ว่า เรามันก็ไม่ได้มีแหวนตั้งแต่แรก
เออ
เออแล้วก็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 จบก็มันก็ไม่ยืดยาวเท่าไหร่
เออ ก็เราไม่มีแหวนยึดตั้งแต่แรก เรายังอยู่ได้เลย พอ พอมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็ว่าง มันก็ไม่เห็นมีอะไร เออ ก็แค่นั้น อันนี้เราพูดถึงวิธีวางใจ เห็นไหม คือต้องวางใจทุกกรณีหมดเลย สิ่งที่ยึดก็ต้องวางแบบนี้
ใช่
และให้เริ่ม แทนค่าให้ถูก
ใช่ค่ะ
แทนค่าเริ่มต้นจากไม่มี ทุกอย่างเลยในชีวิต แล้วเราก็จะไม่ติดอะไร
เห็นเลย
ไอ้คนอกหักก็บอกมึงแทนค่า เริ่มต้นมึงมีแฟนเปล่า <laughs> เห็นไหม เราเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็กลับไปไม่มี ก็ไม่เห็นเป็นอะไร ก็กลับสู่สภาพเดิมอ่ะ
มีช็อตหนึ่งที่ที่หนูถอย
เออ
วันเมื่อวานที่มันถอยไป มาถอยที่บ้านตอนจะนอนหรอก เอ้ยก็นี่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ยึดอะไรเลยก็เหมือนเราไม่มีตั้งแต่แรกที่เราไม่เกิดมาก็ไม่มีนี่ เนี่ยแล้วก็นอนไปเลยก็เออจอยๆสบายๆไปอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอก
เออ
นี่ไงที่เขาให้เอาแบบเอาออกให้หมดอะ
เออ
เพราะตอนสุดท้ายไม่รู้อะไรกรรมเวรเรามีอะไรบ้างเนาะตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกปัจจุบันนี้เรารู้ว่าเราทำยังไง
อืม เออ ก็แต่เสร็จแล้วชมพู่ทำไมยังต้องเอามาเด้งไปเด้งมาอีก
<laughs> งงเลยตอนนั้น
ว่าแทนไม่หมด
เออ
คือไม่สรุปไง คือจับประเด็นไม่ ไม่ ไม่หมด
ใช่
ประเด็นสำคัญที่ก็คือมันต้องเริ่มต้นจากว่างก่อนเท่านั้นเอง เพราะใจมันว่าง พอชมพู่ก็ทำไปเด้อเด้อดาดาเออมันก็ไม่มีอะไรนี่ก็แค่ปลอบใจเท่านั้นเอง
อืม
แต่มันยังวางไม่สนิทเนี่ยอ่ะตรงนั้นอะที่เวลาครูบาอาจารย์ซักก็จะ
เจ้าค่ะ
วางด้วยสัญญา
อืม
หรือวางด้วยสังสังขารถ้าวางด้วยสัญสัญญา
อ๋อมันไม่หมด
มันก็ ไม่ไม่ไม่สนิทมันไม่ได้วางด้วยปัญญาต้องวางที่ใจ
อืม อืมเข้าใจแล้วค่ะ
นะมันต้องกลับมาวางที่ใจ
วางที่ใจ
แล้วก็ตอนนี้ไม่ต้องท่องแล้วก็เริ่มต้นจากว่างให้จบด้วยว่างก็แล้วกัน
เจ้า
พอว่างหัวว่างหางเนี่ยมันลากมาอยู่ที่ใจเองแล้ว เออแค่นั้น
ใช่
อ๋อจุดเริ่มต้น
นะมันก็จะง่ายแล้ว
ถ้าจุดเริ่มต้นมันถูกมันก็จะ
เออตั้งต้นถูกมันก็ถูกหมด
เหมือนกัดเสื้อผิด <laughs> ก่อนนอนทุกวัน
กระดุมเม็ดแรก
<laughs> เช้ามาให้งงง
กระดุมเม็ดแรกเลย
<laughs> เออกัดกัดเม็ดแรกผิดไปหน่อย
อืม
เนี่ยก็อย่างนี้แหละ ที่จริงพูดถึง พอลงได้แล้วมันไม่ได้ยาก
ใช่ค่ะ
แต่กว่าจะลงได้วิธีการที่จะเอาเข้ามาเนี่ยยากบรรลัยเลย
สารพัดเลยนะ เออ
กว่าจะทำให้มันเห็นว่างเนี่ยครับหลวงพ่อ
ทำให้มันว่างเนี่ยทั้งๆที่เราก็เห็นว่างมาแล้วไม่มีใจแล้ว
เห็นว่าง นะ
ใช่ค่ะ
ยังไงทำสถานการณ์ปัจจุบันให้มันว่างมันยังไม่ว่าง
คนนั้น
โอ้ยแสบมาก
สารพัดใช่ค่ะ
ผีดิบยังพร้อมที่จะฟื้น <laughs> ฟื้นเพราะสัญญากับสังขาร
อืมใช่ใช่
พอสัญญาสังขารเกิดมันก็ไปสร้างใจขึ้นมาใหม่
ลาก
เห็นไหมแสบมากเลย นะตกลงเราดับสัญญากับสังขารด้วย ด้วยธรรมชาติที่มันว่างเพราะเริ่มต้นมันไม่มีอะไรเขาเรียกดับด้วยธรรม
อืม
<laughs> สัญญาสังขารเลยต้องเงาะอะไรม้วยไปเลย
ไม่ได้ใช้ม้วยเลย
เออ ออกฤทธิ์ไม่ได้เห็นไหม เข้าใจหมดแล้วนะอันนี้ก็ไล่ไปทุกเรื่องอะในชีวิตอะ ทุกอย่างที่มาภาษาในชีวิตเป็นแบบนี้หมด วางอย่างเงี้ยมันก็ว่างใจมันก็จะว่าง อะไรที่ทำให้ใจไม่ว่างเอามาขึงพืชมัน
คือกัน อืม
เริ่มต้นจากมึงมีหรือเปล่าไม่มีก็ว่างไง
ใช่
<laughs> แล้วก็ใส่ไว้อนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไป ที่เป็นเรื่องของสัญญากับสังขารแล้วมันพอดับไปมันก็ว่างอีก เอาแต่หรือว่าของที่มีแล้วสูญหายมันมันก็จะเป็นอย่างนี้ในชีวิตอะที่เราไปเศร้าหมองกับมันอะ
ใช่
มันเป็นอย่างนี้หมดแหละมีแล้วกลับกลายเป็นไม่มี แต่มันไม่ได้คิดว่าเริ่มต้นไม่มีมาก่อน
อืมห้องเกาะอยู่ตรงนั้น
<laughs> มันเป็นเริ่มต้นว่ามีแล้วกลับเป็นไม่มีเลยเสียดาย แต่ที่จริงแล้วมันไม่มีมาก่อน แล้วมามี แล้วกลับไม่มี แล้วก็ว่างเอ้าก็มันก็กลับเข้าที่เดิมเลย เนี่ยธรรมชาติ <laughs> เห็นธรรมชาติเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริง นะสรุปให้มันดิ้นไม่ออก ก็ดีแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละ หมดคำถามยัง หมดนะ
เจ้าค่ะ
แต่ทีนี้พระพุทธเจ้าสอนหลังจากที่อยู่ตรงนี้แล้วทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตให้ผ่องใสขาวรอบ เพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด มีอะไรอีกก็เอามาถก ถกทั้งหมดเนี่ยมันก็คืนสู่ธรรมชาติหมดแล้ว เมื่อเห็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติจริงๆอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยเห็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติจริง ความเศร้าหมองที่จิตก็จะไม่มี แค่นั้นเอง เลยกลายเป็นรู้แจ้งโลก เนี่ยพระอรหันต์เกิดขึ้นได้อย่างนี้นะ
คือธรรมดาอย่างนี้แหละ
อืม มีอะไรไหมล่ะ ก็มีไงหิ้วมามาจัดการซะ <laughs>
ให้หลวงพ่อฉันไปยัง
ปิดละปิดละ พอละ